สวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็มีเหรียญ 10 บาทนะครับผมปีพศ 2550 นะครับผม ที่มีเรืออยู่ในน้ำนะครับผมเรือลำเล็กอยู่ในน้ำนะครับ หาด้านหน้านะครับผมก็เป็นแบบปกติครับไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมส่วนด้านหลังนะครับ ก็มีเรือลำนึงนะครับเป็นลำเล็กๆนะครับอยู่ทางซ้ายมือนะครับเดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับผม นี่นะครับผมเป็นเรือลำเล็กๆอยู่ตรงซ้ายมือนะครับเนี่ยเล็กๆนะครับผม ครับผมเหรียญนี้นะครับไม่ได้ผลิตออกมาไม่ได้ตั้งใจผลิตให้เป็นเรือนะครับผม เรือที่เห็นอยู่ในน้ำนั่นคือเป็นเศษเนื้อโลหะที่เกิดออกมานะครับผม ถือว่าเป็น เหรียญที่มีการผิดพลาดนะครับผม ปีพศ 2550 ก็มีนะครับผม หลังจากที่ผมเก็บสะสมเหรียญแล้วครับเป็นระยะเวลา 2 เดือนนะครับผม เพิ่งจะเจอนะครับเหรียญนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะหาได้ยากเช่นกันครับผม ส่วนเรื่องของราคานะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่มีใครที่ให้ราคาที่แน่นอนครับ ถือว่าราคาอยู่ที่ประมาณ 100 บาทนะครับผมถือว่าเป็นเหรียญผิดพลาดนะครับผม โอเคครับกับเหรียญนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมขอบคุณครับ